ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง รามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่7นะครับผมกรกฎาคม 2565 นะครับผม ร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับเข้ามาเพิ่มเติมนะครับอีกนิดหน่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวมีตัวไหนผมจะมาเริ่มนำเสนอพี่น้องกันเลยนะครับเริ่มจากตัวนี้นะครับผมเป็นตู้บริษัทเด้อพี่น้องนี่ครับผมเป็นตู้ของค่าย Pro Eurotech นะครับนี่ครับ Pro Eurotech เด้อพี่น้อง นี่ครับ Pro Eurotech นะครับผมเป็น PS 12 นิ้วนะครับ PS 12 นิ้วตัวนี้นะครับผม เป็นดอกนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยทั้งหมดนะครับผม network เดิมอะไรเดิมหมดนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังเลยพี่น้อง ครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น นี่ครับผมเป็นรุ่น PS 12 นะครับ PS 12 นะครับผมตัวนี้ ครับผมวัตต์กำลังวัตต์นะครับอยู่ที่300วัตต์นะครับผมวัตต์ต่อเนื่องนะครับผม นี่ครับวัตต์ต่อเนื่องอยู่ที่300วัตต์นะครับผมส่วนวัตต์ peak นะครับตัวนี้อยู่ที่600วัตต์ peak นะครับผม นะครับอิมพีแดนซ์ก็คือ8โอห์มนะครับพี่น้องนี่ครับความถี่ที่ตอบสนองก็ตั้งแต่60เฮิรตซ์นะครับจนถึง 20K เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ ทรง PS นะครับทรง PS นะครับผมมีเบ้านะครับมีเบ้าเสียบนะครับผมตัวนี้เป็นงานโรงงานเลยนะครับผมของค่าย Pro Eurotech นะครับผมมีเข้ามา2ใบเด้อพี่น้องเป็น PS 12 นิ้วนะครับ PS 12 นิ้วสภาพสวยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูด้านบนนะครับนี่ครับสภาพที่สวยเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้ครับผมตัวนี้นะครับขอเปิดราคานะครับผมใบละ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับราคานี้พร้อมจะส่งเด้อส่วนท่านไหนมารับเองนะครับผม เดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้นะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อสำหรับท่านที่จะเข้ามารับเองนะครับผมเดี๋ยวช่วยค่าน้ำมันไปนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมดอกเดิมนะครับดอกเดิมทุกดอกนะครับผมสภาพมาเยี่ยมนะครับสำหรับดอกนะครับดอกทั้งกลางทั้งแหลมนะครับผมมาเยี่ยมนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมเป็นรุ่น PS 12 นะครับของค่าย Pro Eurotech นะครับผมใบละ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งด้วยราคานี้ครับพร้อมจะส่งให้พี่น้องทั่วไทยนะครับผมต่อไปนะครับเป็นตู้ 18 นิ้วนะครับผม 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ B พันนะครับพี่น้อง B พันนะครับเป็นดอก ก็เป็นดอกของ Pro Eurotech เลยนะครับเป็นของ Pro Eurotech เลยเด้อพี่น้องตัวนี้ครับผมสภาพสวยๆนะครับตัวนี้สภาพสวยมากนะครับ นี่ครับผมเป็นตู้ B พันนะครับผมตู้โรงงานนะครับตัวนี้เป็นรุ่นไหนเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องได้ดูนะครับ ครับผมตัวนี้นะครับผม พอมองเห็นไหมเนาะพี่น้อง ค่อนข้างจะมืดหน่อยเด้อ ครับผมพอเห็นไหมครับนี่ครับผมเป็นรุ่นนะครับผม LS นะครับ 18Q นะครับ ตัวนี้ก็กำลังวัตต์นะครับ วัตต์ต่อเนื่องอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับผมใช่ไหมเนาะ อิมพีแดนซ์8โอห์มนะครับวัตต์ 1,200 วัตต์นะครับผมนี่ครับตอบสนองความถี่อยู่ที่38เฮิรตซ์นะครับถึง 1.5 K เฮิรตซ์นะครับผมความไว 94 dB นะครับถือว่าความไวนี้สุดยอดเลยครับตู้นี้นะครับครับผมความไวใช้ได้เลยนะครับผมตู้เป็นตู้ B1000 นะครับผมตัวนี้ขนาดนะครับ เท่าไหร่เนาะพี่น้อง ครับผมตารางเมตรผมหายากซะเหลือเกินนะครับผมความสูงน่าจะประมาณ80นะครับ ครับผมความสูง80นะครับผมตัวนี้เป็นตู้โรงงานเลยนะครับผมเป็นตู้มาจากโรงงานเลยนะครับของค่ายนี้นะครับผมโปรยูโรเทคนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ครับผมเป็นตู้บริษัทเลยนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับสีสวยนะครับตัวนี้ครับผมด้านบนก็จะมีเบ้าเสียบนะครับ เบ้าเสียบสำหรับ ตั้งขามอนิเตอร์นะพี่น้องครับผมท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้นะครับผมราคารับเองนะครับผมใบละ 4,500 บาทนะครับรับเองนะครับดอกเป็นดอกเดิมๆนะครับใหม่กิ๊กเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปตามให้พี่น้องได้ดูนะครับว่าดอกเป็นดอกตัวไหนนะครับผมนี่ ครับผมสีสวยเลยเด้อนี่ครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมตู้บริษัทก็จะ ครับผมจูนเสียงเสียเสียงมาแล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง เอาไปทำ sound ก็ทำง่ายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใบละ 4,500 บาทนะครับผมราคานี้รับเองเด้อส่วนค่าส่งนะครับผมสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมแต่ละพื้นที่ค่าส่งก็จะไม่เท่ากันนะครับพี่น้องครับผมต่อไปนะครับผมต่อไปมาดูที่ตู้นะครับพงพิทักษ์อีโต้นะครับผมนี้ขอบเหล็กนะครับผมขอบเหล็กนะครับหูจับเหล็กนะครับเป็นหูจับเหล็กคู่นะครับตัวนี้ของอาจารย์โจ้นะครับดอกเป็นดอก SA นะครับ SA โครงหล่อนะครับโครงหล่อสีม่วงเด้อตัวนี้ครับผมแม่เหล็กใหญ่นะครับแม่เหล็กหนานะครับตัวนี้ไว้4นิ้วนะครับ1,200 วัตต์นะครับดอกก็เป็นดอกของอาจารย์โจ้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม จัดโปรอยู่ใบละ 5,000 บาทนะครับใบละ 5,000 บาทนะครับราคานี้รับเองเด้อส่วนค่าส่งค่อนข้างสูงนะเพราะว่าตู้อาจารย์โจ้ค่อนข้างหนักนะครับหนัก60กว่ากิโลนะครับผม ครับผมอันนี้ก็ท่านที่สะดวกรับเองเด้อหรือท่านไหนต้องการให้ส่งจริงๆก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับผมราคาค่าส่งกันก่อนได้นะครับผมก็ถ้าแพงไปก็ ครับผมผ่านก่อนก็ได้เด้อพี่น้องไม่ว่ากันนะครับผมก็เห็นใจอยู่นะครับเห็นใจอยู่เพราะว่า ค่าส่งแพงไปก็ต้นทุนเราก็จะสูงขึ้นนะครับผมอันนี้เข้าใจเลยนะครับคนเราซื้อไปใช้งานเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นตู้ PS เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็น PS 10 นิ้วนะครับ10 นิ้วตัวนี้เป็นของ D Acoustic นะครับ D Acoustic นะครับผมสภาพสีสวยเลยนะครับผมนี่ครับดอกก็เป็นดอกเดิมๆจากโรงงานนะครับผมตัวนี้ครับผมเสียงดีนะครับเสียงดีมากเลยนะครับผมฟังแล้วยังติดใจเลยนะครับอยากเก็บเอาไว้นะครับเอาไว้ลองนะครับนี่ครับเป็นรุ่นนะครับ PD 10นะครับ PD 10เนี่ย นี่ครับผมสภาพมาเอี่ยมนะครับตัวนี้ ใหม่กิ๊กเลยนะครับใหม่กิ๊กเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผมมีทั้งหมด2ใบนะครับท่านไหนสนใจเด้อใบละ 3,500 บาทนะครับเท่ากันกับของโปรยูโรเทคนะครับเท่ากันเลยนะครับราคาเดียวกันนะครับนี่ครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องนี่ครับผมราคานี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับคุ้มมากนะครับผมครับคุณภาพเสียง ครับไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับตู้ใบนี้นะครับผมครับผม network ก็ network เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมสภาพสีสวยนะครับสวยกิ๊กเลยนะครับผมซื้อมือสองได้ของมือหนึ่งนะครับผมราคาใบละ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมราคานี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับพี่น้องเอาไปฟังเสียงรับรองเกินตัวแน่นอนนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมต่อไป Power Amp นะครับก็เหลือไม่เยอะเด้อพี่น้องอ่ะเริ่มจากตัวนี้นะครับผมเป็นของ บรรลัยอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมอันนี้ผม มี FC นะครับซื้อมาให้แล้วนะครับผม บอกว่าตัวนี้นะครับไม่ใช่ของ อาจารย์พงษ์จินดาเด้อพี่น้องผมก็นึกว่าใช่นะครับเพราะว่าเห็นสโลแกนแกเวลาแกลงคลิปนะครับแกจะบอกว่า ครับผมโดยบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ผมนึกว่าเป็นค่ายเดียวกันนะครับ มี FC ซื้อมาให้แล้วนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เด้อพี่น้องครับผมอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าจากไหนเหมือนกันนะครับ ครับผมครับผมแต่งานสวยครับงานสวยงานเนี้ยบครับผมตัวนี้ครับผม18นิ้วข้างละ4ดอกอิ่มๆนะครับผม21นิ้วนะครับได้ข้างละ3นะครับผมครับผมจุกๆเลยครับตัวนี้ครับผม จุกทั้ง น้ำหนักเสียงนะครับจุกทั้งเวลายกนะครับผมหนักมากนะครับตัวนี้ครับเกือบ70กิโลนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับผมไบโพล่าข้างละ น่าจะ24 24 48คู่นะครับ48คู่นะครับตัวนี้ครับผมบอร์ดเป็นบอร์ดนะครับบอร์ดทาเทคนะครับทาเทค TR 6500 Turbo นะครับตัวนี้เป็นบอร์ด bridge นะครับบอร์ด bridge นะครับตัวนี้เป็น bridge สเตอร์เด้อพี่น้องนี่ครับผมเป็น bridge สเตอร์นะครับตัวนี้แรงครับแรงครับผมก็คือถ้าเล่น สเตอริโอแล้วไม่สะใจนะครับผมกด bridge อีกรับรองครับผม <laughs> ดอกกระจุยแน่นอนครับผมแรงจริงครับตัวนี้ครับผมลองแล้วครับผม ลองกับตู้ของอาจารย์โจ้แล้วนะครับผม <laughs> ไม่กล้าอัดเยอะนะครับดอกเริ่มมีกลิ่น <laughs> ครับผมนี่ครับผมท่านไหนครับพูดแรงๆครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตัวนี้ผมเปิดราคานะครับผม 16,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยด้วยตัวนี้ครับผมตัวนี้ค่าส่ง น่าจะเป็นพันเลยนะครับผมเพราะว่า ค่อนข้างหนักนะครับแต่ไม่เป็นไรผมรวมส่งให้เลยนะครับราคานี้พี่น้องไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับผม 16,500 บาทนะครับส่งให้ทั่วไทยนะครับผมสำหรับตัวนี้เด้อนี่ครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับของค่าย Amfed เด้อพี่น้องนี่ครับ ครับผมเป็น Power Amp 3,000 วัตต์นะครับ 3,000 วัตต์นี่ครับผมใส่ในแน่นๆนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับตัวนี้เลยนะครับนี่ ครับผม capacitor 8 ลูกนะครับผมสภาพสวยนะครับตัวนี้สวยกิ๊กเลยนะครับครับผมตัวนี้18นิ้วนะครับโครงรอนะครับอิ่มๆเลยนะครับข้างละ2ดอกนะครับอิ่มๆนะครับอิ่มๆนะครับผมถ้าเป็นโครงปั๊มนี่ข้างละ3ได้นะครับ3 ถึง 4ดอกได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เด้อพี่น้องนี่ ครับผมถ้าจะเอาแบบจุกๆนะครับผมข้างละ2พอเด้อพี่น้อง18นิ้วนะครับครับผมถ้าวัตต์ไม่สูงมากก็ข้างละ3เล่นได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมหม้อแปลงใหญ่ๆสวยๆนะครับลองแล้วครับผมตัวนี้เสียงดีนะครับเสียงดีมากนะครับผมตัวนี้นะครับผมเปิดราคานะครับ 9,500 บาทนะครับราคานี้พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับและก็ต่อไปนะครับผมมีเข้ามาหนึ่งแท่นเด้อตัวนี้เป็น Power Amp นะครับ Pro Eurotech นะครับผมเป็นรุ่น VX 5000นะครับ VX 5000 ตัวนี้มาพร้อมกับตู้ B 1000 แล้วก็ตู้ PS นะครับของ Pro Eurotech นะครับผมนี่ครับ ครับผมตัวนี้นะครับผมสามารถขับ 18 นิ้วนะครับพงปั๊มนะครับได้คาราดอกนะครับ12 15คารา2เลือกตัวนี้ครับผมตัวนี้สวยนะครับผมใช้งานปกตินะครับผม นี่ครับผมใส่ในแน่นๆนะครับ ครับผมท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับผมเปิดราคานะครับผม 5,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมโปรยูโรเทคนะครับ VX 5000นะครับผม 5,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นโปรยูโรเทคนะครับโอ้ลิ้นเริ่มพันแล้วพี่น้องเอ้ยครับผมบรรยากาศครึ้มๆนะครับฝนจะตกนะครับผม สงสัย <laughs> ต้องจัดแล้วครับแบบนี้ <laughs> ครับผมนี่ครับโปรยูโรเทคนะครับผม MB 2000 VZS นะครับผมตัวนี้นะครับ18โครงปั๊มได้อยู่นะครับค่าละ1-2 ดอกนะครับผม12 15ค่าละ2นี่ครับสบายๆครับตัวนี้นะครับผมหม้อแปลงใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนี่ครับหม้อแปลงใหญ่ๆเลยนะครับผมคาปลาข้างละ2 4 6 8นะครับข้างละ8ลูกนะครับผมตัวนี้นะครับภาคขยายเป็น MOSFET เด้อพี่น้องนี่ครับภาคขยายเป็น MOSFET นะครับใช้ไบโพล่าเด้อ4ตัวแต่ก็ ความแรงพอใช้ได้อยู่นะครับพอได้อยู่เด้อตัวนี้นะครับผมนี่ครับท่านไหนหา ครับ Power Amp นะครับงบไม่สูงนะครับผมเอาไปครับ18ปั๊มนะครับฝั่งในบ้าน2x2 ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผมครับผมตัวนี้เปิดราคานะครับ 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมสำหรับโปรยูโรเทคนะครับเป็นรุ่น 2000 VZS นะครับผมนี่ครับสภาพสวยๆนะครับผมตัวนี้ Power Amp นะครับเหลือแค่4แท่นแล้วเด้อพี่น้องครับผมท่านไหนหาอยู่ก็ ด่วนๆเลยนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผม เดี๋ยวพามาชมสายกันบ้างนะครับผมนะครับสายเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับผมเป็นสายยูนิคอนนะครับยูนิคอนตัวนี้เป็น สายลำโพงนะครับเป็นสายลำโพงโดยเฉพาะนะครับผมนี่ครับเป็น ยูนิคอนนะครับ Heavy Duty นะครับผม speaker นะครับเคเบิลนะครับ2คอนะครับ 1.5 นะครับตัวนี้2คูณ 1.5 นะครับผมเป็นสายลำโพงโดยเฉพาะด้วยพี่น้องตัวนี้ไม่ใช่ สาย VCT นะครับผมตัวนี้เอาไปทำปลั๊กไฟไม่ได้นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นสายลำโพงโดยเฉพาะเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมความยาวนะครับ25 เมตรนะครับ25 เมตร พร้อม speakon แบบนี้เลยนะครับนี่สวยๆนะครับ speakon สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมมีทั้งหมด4เส้นเด้อพี่น้องนี่ครับ25 เมตรมีทั้งหมด4เส้นนะครับผมท่านไหน รับนะครับผมเส้นละ650 บาทนะครับโอ้ราคาถูกมากนะครับ25 เมตรนะครับพี่น้อง25 เมตรนะครับ650 บาทนะครับเป็นสายลำโพงโดยเฉพาะนะครับผมไม่ใช่ VCT เด้อพี่น้องครับผมราคานี้เสียบดากครับพี่น้องนี่ครับแบ่งกันไปใช้นะครับผมสายสภาพใหม่ๆเลยครับนี่สภาพสวยเลยนะครับ นี่ครับ ม้วนละ650 บาทนะครับ650 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับราคานี้นะครับมีทั้งหมด4ม้วนนะครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับรีบด่วนเลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับต่อไปเป็นสายตัวนี้เป็น 2.5 นะครับผมแต่ความยาว อยู่ที่ 12 ถึง 13 เมตรนะครับผมประมาณนี้นะครับประมาณนี้ผมก็จะไม่ได้ว่า12หรือ13นะครับ ครับ ครับผมไม่12ก็13นี่แหละครับ ตัวนี้เป็นสายยี่ห้ออะไรเนาะขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผมSSF นะครับผมกลับหัวหน่อยเด้อพี่น้อง SSF นะครับ SSF นะครับผมตัวนี้เป็นสายลำโพง เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้ขนาด 2.5 นะครับผมตัวนี้ทำเบสได้เด้อพี่น้องความยาว 12-13 เมตรนะครับผมมีอยู่ 2 ม้วนนะครับผมตัวนี้เป็นเบอร์ใหญ่นะครับผม 2.5 นะครับผม2คูณ2.5 นะครับเป็นสายลำโพงโดยเฉพาะเลยนะครับผมไม่ใช่ VCT นะครับตัวนี้ครับผมตัวนี้นะครับผมเปิดราคาเด้อครับผมม้วนละ350 บาทนะครับผมนี่ครับ ครับผมเส้นใหญ่นะครับเส้นใหญ่นะครับทำสายเบสได้นะครับผมเส้นละ350 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมนี่ครับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับผมสายพ่วงเด้อพี่น้องสายพ่วงนะครับ ครับผมจ่ายเป็นกองนะครับผมกองละ5เส้นนะครับพี่น้อง นี่ครับกองละ5เส้นเด้อนี่ครับผมสภาพแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับผม กองละนะครับ450 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมมีทั้งหมด5เส้นนะครับกองละ5เส้นนะครับผมกองละ450 บาทนะครับมี2กองเด้อท่านใดสนใจแล้วก็นี่ครับมาดูอีกตัวนึงนะครับตัวนี้นะครับเป็นสายลำโพงแท้นะครับผมเป็นสายลำโพงแท้ตัวนี้ เป็นของเยอรมนีนะครับผมนี่ครับ ครับเป็นของ Made in เยอรมนีนะครับตัวนี้ครับผมมี ตัวนี้นะครับความยาว8เมตรนะครับความยาว8เมตรนะครับ2ม้วนนะครับแล้วก็สายพ่วงนะครับสายพ่วง3เส้นเด้อพี่น้องนี่ ครับผมสายพ่วงก็น่าจะประมาณ1.50 เมตรถึง2เมตรนะครับประมาณนี้นะครับ ครับน่าจะประมาณ1.50 เมตรนะครับ นี่ครับผมความยาวนะครับ ตัวนี้นะครับผมขอขายรวมด้วยพี่น้องนี่ ครับผมตัวนี้ของใหม่ก็ ขับหลายตังอยู่นะครับผม กองนี้นะครับผมอันนี้เป็นสายแท้นะครับผมเอาไปเปรียบเทียบนะครับเอาไปลองใช้เอาไปฟังในบ้านดูเด้อพี่น้องนี่ครับผมความแตกต่างระหว่างสายแท้กับไม่แท้นี่ครับจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นสายเยอรมนีนะครับของ made in เยอรมนีเลยเด้อพี่น้องนี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีเทาอ๋อตัวนี้ grey นะครับเป็นสีเทานะครับ ครับผมตัวนี้เป็นสายนอกเลยพี่น้องเป็นสายเมืองนอกเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับตัวนี้เป็นสายลำโพงนะครับตัวนี้จะเป็นสายลำโพงโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ speaker cable นะครับผมนี่ตัวนี้ขนาด2คูณ2.5นะครับ2คูณ2.5เด้อพี่น้องนี่ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับ2คูณ2.5นะครับ ครับผมนี่ครับ กองนี้นะครับผมสามกองนี้นะครับนี่ครับสายพ่วง3เส้นนะครับผมแล้วก็8เมตร2เส้นนะครับผม ผมแบ่งปันนะครับแบ่งปันเด้อ 1,000 บาทนะครับผมนี่ครับกองนี้ 1,000 บาทนะครับนี่3เส้นนี้ครับ 1,000 บาทนะครับผมราคานี้บอกเลยว่า ซื้อใหม่นะครับผมไม่ต่ำกว่า 2,000 นะครับ นี่ครับผมคุ้มแน่นอนนะครับผม ก็คือเฉพาะสายไม่รวมหัวนะครับผม 2,000 นะครับ ครับไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับผมอันนี้ผมแบ่งปันเด้อพี่น้องท่านไหนต้องการนะครับคุณภาพนะครับสำหรับสายนะครับเอาไว้ใช้งานตัวนี้ความยาวไม่เยอะนะครับอาจจะเอาไว้ฟังในบ้านกำลังดีเด้อพี่น้องความยาว ม้วนละ8เมตรนะครับมี2ม้วนนะครับแล้วก็สายพ่วง3เส้นเด้อพี่น้องนี่ครับผม กองนี้นะครับผม 1,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมนี่ครับผมท่านใดสนใจเด้อก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมสุดท้ายนะครับผมสุดท้ายมาดูนะครับตอนนี้เหลือตู้แค่3ใบนะครับ ตู้นี้มีฮอนด้วย1ตัวนะครับผมตัวนี้ผมเช็คให้แล้วนะครับ ฮอนใช้ได้1ตัวนะครับอีก1ตัวขาดนะครับ ครับผมลองแล้วนะครับผมแต่ว่าตูดฮอนก็ พอจะมองเห็นไหมเนาะ ครับผมก็ ราคาไม่กี่บาทหรอกครับไอ้ไว้นะครับไว้น่าจะอยู่ประมาณไม่ถึง100 บาทนะครับ ประมาณ 80 บาทนะครับไว้ฮอนนะครับ นี่ครับผมสามใบนี้นะครับ ผมท่านไหนสนใจเด้อมีตะแกรงให้พร้อมมีชุดแขวนให้พร้อมนะครับ เฉพาะท่านที่ เดี๋ยวส่งผมก็ส่งให้แล้วกันครับผมถ้าท่านไหนต้องการที่จะให้ส่งเด้อ ครับผม ถ้าส่งนะครับผม ใบละผมขอใบละ200 บาทนะครับค่าส่งครับผมท่านไหนรับเองนะครับ ผมสามใบนี้นะครับ2,000 บาทนะครับสามใบนี้2,000 บาทนะครับราคารับเองเด้อพี่น้อง ครับผมสามใบนะครับ 2,000 บาทนะครับราคารับเองนะครับ ผมมีตะแกรงให้นะครับ ผมมีชุดแขวนนะครับครับมีฮอนให้2ปากนะครับ ผมใช้ได้1ตัวขาด1ตัวนะครับเช็คแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับ15 มิลนะครับมีหูจับเหล็กในชุดแขวนนะครับ แล้วก็จะมีบาร์แขวนให้นะครับ ตัวนี้ ท่านไหนสนใจเด้อครับผม3ใบนะครับ2,000 บาทนะครับ ผม ค่าส่งขอไปละ200พอนะครับ ผมถ้าเกินนี้เดี๋ยวผมออกให้เด้อพี่น้องครับผมพี่น้องท่านไหนนะครับ ผมสนใจตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อครับผมร้านนะครับย้ำอีกทีนะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับผมพี่น้องท่านไหนสนใจก็ add ไลน์มาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเข้ามาสอบถามได้หรือว่าจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับผมโทรมาก่อนแล้วค่อยมา add ไลน์ทีหลังก็ได้เด้อพี่น้องครับผมครับผมย้ำอีกทีนะครับร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมท่านไหนเข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสินค้ามีไม่เยอะนะครับผมครับผมสนใจก็ครับผมเน้นโทรเด้อพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ พี่ครับผมลืมนะครับลืม2ตัวนี้นะครับขอเพิ่มเติมอีกหน่อยเด้อพี่น้องขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมหม้อดึงไฟนะครับหม้อดึงไฟเป็นของนิวต้านะครับผม100 แอมป์นะครับ 7,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อสำหรับตัวนี้แล้วก็ตู้ Active นะครับผมตู้ Active นะครับผมจัดโปรอยู่นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับตอนนี้นะครับผมเหลืออยู่ 7,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเด้อตัวนี้มีแอมป์ในตัวนะครับผมเป็นของ Behringer นะครับตัวนี้แท้นะครับแท้บูเช่นะครับผมมีสติกเกอร์บูเช่นะครับ นี่ครับให้พี่น้องได้ดูเลยนะครับนี่ครับสีสวยนะครับผมตัวนี้ครับผมมีแอมป์ในตัวแล้วนะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมสภาพสวยนะครับสภาพสวยใช้งานปกตินะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจเด้อดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้สวยมากนะครับผมท่านไหนหาตู้ Active นะครับไว้ใช้งานนะครับตู้ตัวนี้นะครับมีแอมป์ขยายในตัวนะครับผมสามารถ ป้อนเพลงจากโทรศัพท์เข้าได้เลยนะครับหรือว่าอาจจะป้อนผ่าน mix นะครับก็ได้เด้อตัวนี้นะครับผมเสียงดีมากนะครับตัวนี้ของใหม่นะครับของใหม่ตัวนี้น่าอยู่ประมาณ 17,000นะครับ 17,000นะครับแต่วันนี้บอกเลยว่าราคานี้เสียดายครับหาที่ไหนไม่ได้นะครับผมของ Behringer นะครับ Behringer แท้นะครับผม ใบละนะครับ 7,500 บาทนะครับราคานี้พร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อนี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับผมดอกเดิมๆนะครับครับผมยังไม่เคยผ่านมือหมอแน่นอนนะครับตัวนี้ครับผมสภาพสวยเสียงดีนะครับผมท่านไหนอยู่ไม่ไกลก็ครับผมเข้ามาฟังเสียงกันก่อนเข้ามาฟังเสียงกันก่อนได้เด้อพี่น้องนี่ครับผมนี่ ครับผมสีสวยเลยนะครับนี่ ครับผมท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องคราวนี้ไปจริงครับพี่น้องครับผม ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ